อาจารย์หมายกันตะกี้แล้วก็เพิ่น บ่ทันเรียนมันนี่มันดอกบ่ทันเรียนบ่ทันดื้อมันนี่ดอกเพิ่นเป็นมานุ่มเหมือนเนาะ
ครับผม
ไปเรียนหนังสือมาสอนหนังสืออยู่บ้านหัวนนสอนหนังสือไฟทางถ้ำนี่ล่ะ
ครับผม
วันนี้ยังมาแลกกันชวนกันเมียนอนไปบ้านอีกไปหน้าว่าซั่น คือว่ามีตำราบ่นะอาจารย์หมานว่า มีอยู่แล้วเอามาอ่านในหน้าบ่นะ ก็เลยไปนอนอยู่นำเพิ่น
<laughs>
ไปนอนนำเพิ่นกันตะกี้ข่อยบ่ทันรู้จักว่าสิเรียนอย่างนี้เพิ่นก็มันพานุ่มเนาะคนนุ่มๆเนาะ
ครับ ครับผม
เพิ่นก็ใหญ่ก็ข่อยจังน้อยเพิ่นอายุหลายเนาะเพิ่นรู้จักแนวสิเรียนจับครึ่งวันพุ่นฟังเห็นมันครึ่งไว้เด้
โอ้เพื่อออกอ๋อเพื่อออกเหยียดเหยียดออกอ๋อ
เดือนไปเดือนไปเดือนไปเรื่อย เพิ่นเขียนเอาเขียนเอาเขียนเอาเนี่ยเพิ่นมักอ่ะ อาจารย์สมานน่ะ
ครับผม
ผมก็เถยเอาเนาะเอาข่อยก็เถยแล้วเพิ่นจะว่าแนวไหนบ่ดี <laughs> ตะกี้
อ๋อ
เพิ่นเขียนเอาหมดนั่นล่ะถ้าสิมาทำไหนมันไป
ครับผม
น้องบ่สนใจ ไปแล้วมาพอไปเฮาเรียบร้อยเพิ่นวางกันเด้อ
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยเพิ่นวางกันเด้อ
อ๋อ
เอารุ่นเอามาอีกมันจึงห่วงอย่างมีแต่ห่วงนี่นี่เอามาอีกแล้วรุ่นหน่อยจัง
โอ
ตะกี้บ่จักแพง้นี่ คนหนุ่มเนาะมันอยู่จักแพงอย่างเนาะเป็นคนหนุ่มอยู่ว่า
ครับผม
23 22 21 22ปีอย่างมันอยู่จักแพงอย่างจะมาถือตำรานี่จะเป็นเณรหน่อย
ครับผม
หันมาเรียน
แล้วขออนุญาตหลวงปู่ครับเขาว่าตำรานี่มีที่ไปที่มาจากไหนครับ
บ่เลยบ่เลย
ที่มาที่ไป
ก็จะว่าเรียนที่ว่าอย่างนี้
เอาบอกว่านั่นลงไป
ครับเอออ่ะ
บ่เรียนที่มาดีเนาะ
อ่าครับ
ตำรานี่ ของพ่อใหญ่จากของพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ดีพุ่นไหม
โอ้หลายรุ่นหลายรุ่นตัวเนี่ยครับคุณหลวงปู่
มันหลายรุ่นเพิ่นไป อันพ่อใหญ่คือไทยข่อยนี่คือพ่อใหญ่จันทร์คู่กุลบุตรวงศ์
ครับผม ครับผม
ถ้าข่อยก็บ่เห็นหน้าเพิ่น ไม่ใช่คำน้อยผู้เมียเล่านี่ มาโยกให้ข่อยข่อยเป็นเณร
อ๋อ
ข่อยเป็นพระหนุ่มหนุ่มบวชไว้น่ะ
ครับผม
โอ้บอกเรื่องนี้ก่อนเสียงอัดวิหารก่อน
เอาครับครับเอาคุณ
ในช่วงนึงอยู่ ตะกี้ มีโทรทัศน์ขาวดำดิ
ครับผม
ก็จะรูปภาพเขาเนี่ยมัน
ครับ
กล้องไหม
กล้องไทยขาวดำ
ขาวดำนี่สมัยนี้กี่
กล้องฟิล์ม
กล้องพี่
ครับผม
อยู่คู่โรงเรียนบ้านน้องดูแล้วดูบ้านดาวเป็นบ้านไหนกว่าบ้านน้องดูกี่
ครับผม บ้านทวัดบ้านหนองดูบ้านหนองดู
บ้าน น้องดูน้องดูน่ะ
ครับบ้านหนองดูครับ
คอยว่าสิไปเอามาไทยให้ พี่น้องป้องไปมาบูชารูปเหรียญมันเอารูปเหรียญ นี่แหละที่อยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่
เอาว่ายังได้ต่อ
โอ้ตำรา เออ
พอจะเบิ้งลูกนี่แหละลูกมันลูกทำไมคอยยึดเห็นว่า
โอ้เก่าแห้งนี่ ตำราหลวงปู่
700กว่าปี
ปืดเขียนด้วยกระดาษอีหยังเนี่ยไอ้
กระดาษไอ้ใบไฟ
กระดาษควายกระดาษจบ
ฮะ
ต้นใบไฟสมัยนี้ก็จะบดไฟละมาเฮ็ดเป็นกระดาษ
กระดาษใบค้อย
ครับ
บ่ได้เกินประกาศไปควายอย่าง ก็จบเอาแก่จบเพื่อแก่จบไปเสีย
อ๋อ
ไปได้สองหนาเนี่ย
อ๋อ
ไปท้ายรถที่นี่เลย
ครับผม
อันนี้คือพระฤาษีนี่
อ๋อสื่อพระฤาษี
แล้วก็อายุนี่พ่อสอบแปดเจ้าไหน พ่อสอบ1,800 บ่
ปะโอ้1,800 ปี สมัยสุโขทัยก่อนนั่นอีกตัวนี้
คุณนักคุณโค้ได้เขาเขียนว่าคุณโค้ได้เลยเนี่ย
ครับผม โอ้
โอ้ยนั่นเห็นกันแสดงอิทธิฤทธิ์อีกทีก็ได้ <laughs> ข้างคือเห็นแบบนี้นี่
โอ้
แสดงอีกแล้วคนนี้ไม่เห็นอีกที่ไหน ที่สองลบแล้ว น่าจะเป็นอาจารย์เอ้ยเพื่อที่มาเบิ้งนี่นี่ ลบสองกันนะบาทที่นี่
โอ้โอ้ บ่เห็น
ลบที่สองกันนะบาทนี่
อ๋อ
นี่
อ๋อ
รูปนี่ว่าที่ไปท้ายเรื่องเขากอบให้ไหมให้ญาติพี่น้องบูตา
ครับผม
ตรงนี้ ไปตั้งไว้โต๊ะ ตัวนั้นเป็นคู่นี่ที่มาท้ายเอา
อ๋อ ครับผม ครับผม
มันตกโต๊ะตกเก้าอี้เขานี่สามเทียที่เทีย
โต๊ะโต๊ะครับผม
กายไปถึงทั้งโต๊ะไหมกายไปเดียวตั้งไว้เดียว
<laughs> ครับผม
ตกแล้วตกอีก บัดนี้เขาเลยไปจับไป มาท้ายบ่ติดท้ายบ่ติดบ่ของเลย คู่นั้นกลับมาปั๊บเลยคู่นั้นอาจารย์นั่น มันโอ้โห
ครับผม
ท้ายบ่ได้ท้ายบ่ได้บ่ได้
โอ
ลูกนี่ลูกนี่นี่
้
เครื่องพังอะไรบ่
ฮะ
เครื่องพังอะไรบ่
ไว้เคียงใส่ไว้เลย
โอ้
บาที่นี่มาหอยจะบ่แรงมา
โอ้ยยังไงโทรศัพท์ผมพังเงินเด้อ <laughs> ระวัง
มาหอยมาแรงมา ไม่ยังครับหน่อยเลยไปโทษเอาอาจารย์ นั่นบัวชัยภูมิเป็นพี่น้องกันมายกคู่ยกข้าเห็นเกิน
อ๋อ ครับผม
เป็นพระนี่
ครับผม
แต่นี่ยังอาจารย์บัวกันยังจะว่าเท่ากันเลยแล้วเก้าคิดตัวไป เพื่อเลยมันยกคู่ยกข้าให้ ไว้เจ้าบ่บ่ได้เจ้าบ่แล้วเจ้าดิ มาเรียนที่ชั่วบ่ได้ดีว่าแต่เจ้าบ่ได้ยกคู่ยกข้าบ่ได้เรียนเจ้าเรียนบ่ได้จะไปทายไสก็บ่ได้ว่าแต่เฮ็ดได้ก็บ่เขา เพื่อเลยมันยกคู่ยกข้าขึ้น ไว้ให้มากวนหัวได้โบสถ์บ่นี่
ครับผม